อยากเป็นสมาชิกธนาคารจิตอาสา มีขั้นตอนลงทะเบียนง่ายๆ มาดูกันเลย เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ธนาคารจิตอาสา ดับเบิลยู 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 ดอท JitArsa Bank ดอท คอม คลิกที่ขีด สาม ขีดมุมซ้ายบน และเลือกสมัครสมาชิกเป็นอาสา กรอกอีเมลและตั้งรหัสผ่านพร้อมกับยืนยันรหัสอีกครั้ง ติ๊กยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการเป็นสมาชิกอ้ออย่าลืมนะ ให้ใช้อีเมลส่วนตัวที่เราใช้ประจำ เพราะจะไม่สามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนอีเมลภายหลังได้ และประวัติการทำงานอาสาของเราจะต่อเนื่องเชื่อมกับอีเมลนี้ด้วย ถึงขั้นตอนนี้ให้อาสาเช็คอีเมลที่ส่งโดย JitArsa Bank at gmail dot com หากไม่เจอลองเช็คใน spam mail หรือ junk mail ดูนะคะ อาจจะอยู่ในนั้นก็ได้ จากนั้นให้เราคลิกที่ลิงก์นี้ในอีเมล แล้วนำ verification code ที่ได้รับทางอีเมล กรอกลงในช่องตามภาพและกดยืนยัน เมื่อมาที่หน้าเข้าสู่ระบบกรอกอีเมล และรหัสผ่านที่เราตั้งไว้ แล้วคลิกเข้าสู่ระบบได้เลย มาถึงขั้นตอนบันทึกข้อมูลส่วนตัว ขั้นตอนนี้สำคัญมาก เพราะมีผลต่อการออกเกียรติบัตรและประวัติการทำกิจกรรมจิตอาสาของเรานะคะ เริ่มต้นด้วยการอัปโหลดรูปโปรไฟล์และกรอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆ จากนั้นคลิกคำว่าถัดไป การแสดงภาพที่ชัดเจน ชื่อนามสกุลที่ถูกต้อง จะช่วยให้องค์กรผู้จัดตอบรับเข้าร่วมงาน และติดต่ออาสาได้ง่ายขึ้นด้วย ขั้นตอนนี้ให้เราฝากความตั้งใจว่าต้องการทำงานอาสากี่ชั่วโมง และยังสามารถฝากเพิ่มได้เรื่อยๆ เพื่อสะสมเป็นประวัติ โดยฝากสูงสุดได้ครั้งละตั้ง สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงนะคะ เพียงเท่านี้ขั้นตอนการสมัครเป็นสมาชิกอาสาก็เรียบร้อยแล้ว ไปสมัครงานอาสากันได้เลย